ทำใบขับขี่ต่ออายุต้องใช้ใบรับรองแพทย์เริ่ม สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไป สวัสดีครับ ผมมารุตท่านกำลังอยู่กับผมช่อง TOUKENSOGOOD ข่าวสารสาระดีๆ บันเทิงมีให้ท่านพี่น้องแบบครบครันกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดไปเจาะประเด็นของการทำใบขับขี่การต่ออายุนะครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ผมจะขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับ ไปเจาะประเด็นเลยดีกว่านะฮะ การทำใบขับขี่ต้องมีใบรับรองแพทย์ใช่หรือไม่ กรมการขนส่งประกาศมาตรการนะครับ ด้านการขออนุญาตใบขับขี่ ทั้งการขอรับใบขับขี่ใหม่และการต่ออายุใบขับขี่ ต้องมีเอกสารใบรับรองแพทย์ประกอบด้วย มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นต้นไปนะครับ เพื่อให้เป็นไปตามกฎกระทรวงการขอและการออกใบอนุญาตขับรถ และการต่อใบอนุญาตขับรถ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เช่นกันนะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ กรมการขนส่งทางบกได้มีการออกระเบียบกรมการขนส่งทางบกว่าด้วยการดำเนินการเกี่ยวกับใบอนุญาตขับรถ และบัตรประจำตัวคนขับรถตามกฎหมายนะครับ ว่าด้วยรถยนต์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกำหนดให้ต้องมีเอกสารใบรับรองแพทย์ประกอบการดำเนินการทุกครั้ง การขอรับใบอนุญาตใหม่ การเปลี่ยนชนิดการต่ออายุ และการเปลี่ยนประเภทใบขับขี่ จะต้องมีใบรับรองแพทย์เพื่อเป็นไปตามแบบมาตรฐานของแพทยสภา แบ่งออกเป็นสองส่วนคือ ส่วนที่หนึ่งนะฮะ ส่วนที่ผู้ขอรับรองสุขภาพตนเอง และส่วนของแพทย์ตรวจรับรองโดยต้องแสดงให้เห็นว่าผู้นั้นไม่มีโรคประจำตัว หรือสภาวะของโรคที่ผู้ประกอบวิชาชีพเวชเวชกรรมนะครับ เห็นด้วยว่าไม่เป็นอันตรายขณะขับรถนั่นเองนะครับ เดิมทีการต่อใบอนุญาตขับรถ และใบอนุญาตเป็นผู้ประจำรถ จะไม่มีการกำหนดให้ใช้เอกสารใบรับรองแพทย์ประกอบ แต่ข้อเท็จจริง สมรรถภาพร่างกายของผู้ขับรถอาจมีการเปลี่ยนแปลงไปตามวัยที่เพิ่มขึ้น และอาจมีโรคประจำตัวที่เป็นอันตรายต่อการขับรถ จึงจำเป็นต้องกำหนดให้ผ่านการตรวจวินิจฉัยของแพทย์ก่อนเบื้องต้น และจะมีการตรวจสอบสมรรถภาพทางร่างกายที่จำเป็น ณ สำนักงานขนส่งประกอบอีกด้วยนะครับ การทดสอบการมองเห็นสี การทดสอบสายตาทางลึก การทดสอบสายตาทางกว้าง และการทดสอบปฏิกิริยาทางเท้านั่นเองนะครับ ซึ่งมาตรการดังกล่าวก็จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ที่เกินไปข้างต้นแล้วนะครับ สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ นี้เป็นต้นไปนั่นเองครับผม อย่างว่านะครับ ช่วงนี้โรคระบาดโควิดเยอะ การที่จะให้ต่อใบขับขี่ก็ต้องมีใบรับรองแพทย์ ซ้อนใบรับรองแพทย์อีกทีนั่นเองให้การันตีว่าเราร่างกายปกตินั่นเองนะครับ จริงๆนะผมไปเนี่ยไปสอบใบขับขี่อ่ะผมติดอย่างหนึ่งฮะ การ อะไรนะเลนส์กว้างมั้งที่เอาตาเข้ามา ผมไม่ถนัดจริงนะฮะเออแต่ผมก็ไม่บอดสีนะ เออแต่จริงๆนะผมว่าการสอบเคร่งครัดแบบเนี้ย มันไม่ได้วัดความปลอดภัยในการขับขี่หรอกครับนะฮะไม่ต้องเคร่งครัดอะไรขนาดนี้ก็ได้นะครับนะผมว่าไอ้ ระเบียบกฎเกณฑ์เยอะขนาดนี้ออกมาเนี่ยขับเอาจริงนะหมาไม่แดกก็มีเยอะแยะเลยนะไอ้พวกสอบนี่ไปไปสอบได้ร้อยสายตาดีเนี่ย ขับแบบแย่มากกฎระเบียบไม่มีกฎหมายไม่รู้ด้วยการขี่ใช่ฮะการขับขี่รถอ่ะถูกต้องไหมฮะอย่าไปไปอะไรขนาดนั้นอ่ะโอ้ <laughs> โอเคครับนี่ก็เป็นข่าวใหม่นะฮะหอมปากหอมคอการต่อใบขับขี่นั่นเองนะฮะการต่ออายุการทำใบขับขี่ก็ต้องมีใบรับรองแพทย์ เช่นกันนะครับ ก็ข่าวสารดีๆเอามาฝากกันแบบเร่งด่วนเลยนะฮะใครที่จะต่อใบขับขี่หรือหมดอายุแล้ว ในช่วงนี้ก็อย่าลืมต้องไปขอใบรับรองแพทย์ตามกฎของกระทรวงด้วยนะฮะขนส่งนั่นเองนะฮะ ทิ้งท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาฟังคลิปจนจบหรือไม่จบก็ตามนะก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ